แล้วมากไปกว่านั้นนี่นะ ทำไมต้องพูดถึงนะครับกรณีของ AI ที่มักออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าโอ้ยเนี่ยไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เป็นไงครับระบบมันมั่วไปหมด เอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานนะและถามว่าเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น มันต้องแก้ไข ไม่ใช่มาแก้ตัว นี่ฮะ คือปัญหาพอมันเกิดปั๊บเนี่ยนะ ความเสียหายมันไปเกิดกับผู้ที่ จะต้องได้รับเงินไง เสียหายจนเขาไม่ได้รับสิทธิ์ เห็นไหมนะครับวันแรกที่ SMS แจ้งกลับผู้ลงทะเบียนที่ผ่าน AI ด่านแรกๆที่คนทุกคนเนี่ยนะเขารอด้วยความหวังอย่างใจจดใจจ่อว่าเขาได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 แต่สุดท้ายเป็นไงแม้แต่กระทั่งตัวผมเองเนี่ยนะความหวังสลายไปหมดสายตาพร่ามัวน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้กลด่าด้วยความมึนงงสงสัยคับข้องใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ บางคนนะครับไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่ทำไมบอกว่าเขาเป็นเกษตรกร บางคนเป็นเกษตรกรทำไมบอกเขาเป็นนักศึกษาถามว่าเอาอะไรมาตัดสิน ฮะ ทำไมบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ AI มันตัดสินได้เหรอเอาสมองส่วนไหนมาคิดกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้คนลงทะเบียนพร้อมกันเหมือนกันทำไมมันเข้าได้อะ นี่ฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นข้อสงสัยนะครับของสังคมพี่น้องประชาชน ซึ่งคนในสังคมก็รอนะครับฟังการแถลงข่าวของศูนย์สบค ก็ไม่มีคำชี้แจงนะครับในเรื่องเหล่านี้ นู่นแหละครับมีแต่การระบายความทุกข์ ในสื่อโซเชียลทั่วไป และโดยเฉพาะปัญหาที่มันเกิดสาเหตุหลักๆนี่นะที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการเยียวยา ถูกแจ้งออกมาเป็นเกษตรกรอย่างนี้เป็นนักศึกษาอย่างนี้เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนี้เราอยากจะฝากและขอร้องไปถึง รัฐบาลและกระทรวงการคลังนะครับให้คนเหล่านี้นะฮะได้รับการอุทธรณ์ทบทวนตรวจสอบความถูกต้อง ผ่านกลไกรัฐที่มันน่าเชื่อถือไงและเชื่อถือได้และเป็นที่ยอมรับ หรือหากจะดีเนี่ยลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่แล้วต้องรีบให้ความช่วยเหลือเขาโดยเร็วเพราะนี่มันนานการแล้ว ก็คนไม่ได้ทำมาหากินเลยอ่ะ นี่ไง ตัวในกรณีนะครับที่บอกเป็นเกษตรกรเนี่ยมันก็จะต้องมีการตรวจสอบเลยนะไอ้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมันมีอยู่แล้วอ่ะ9 ล้านครัวเรือนถูกต้องไหม ว่ามันมีอยู่จริงอย่าไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลอย่างอื่นซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาอาจจะเคยลงบันทึกว่าเขามีอาชีพเกษตรกร ตามพ่อตามแม่เพราะฐานข้อมูล บางเรื่องอาชีพของคนไทยเนี่ยมันจะไม่เป็นจริงไม่สอดรับกับสภาพของความเป็นจริงหลายอาชีพเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ แล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้มีอาชีพนี่ไงเป็นเหตุหนึ่งไงที่ทำให้การลงทะเบียนเนี่ยหรือการใช้สิทธิ์ เยียวยานี่มันมีปัญหา ซึ่งก็จะต้องเร่งนะครับแก้ไขกันต่อไปหลังวิกฤตโควิด -19 เนี่ย นี่นะครับอยากฝากบอกเลยรัฐบาลจะต้องเร่งสร้างความเข้าใจ นะเปิดศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ที่มันเข้าถึงได้ถึงมาตรการต่างๆที่ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาลงทะเบียนได้แล้วเนี่ย24 ล้านคนเนี่ย หรือตอนนี้26 ล้านคนเนี่ยที่เขารอแจ้งสิทธิอยู่เนี่ยเราต้องแยกกลุ่มให้มันชัดเจน ถามว่าทำไมต้องแยกอย่างนั้นมันจะได้กำหนดแนวทางการช่วยเหลือทุกๆกลุ่มไง แล้วก็เร่งช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยกำหนดหลักเกณฑ์ให้มันชัดเจนไปเลยนะฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่าไปเช่าชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกเปลี่ยนกฎเปลี่ยนเกณฑ์บ่อยๆแบบเนี้ย คนที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์นี่นะ ที่เขาเดือดร้อนได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ยเขาจะต้องได้รับการช่วยเหลือ ฉะนั้นไอ้การที่คอยจะไปเอาผิดกับผู้ลงทะเบียนเป็นความผิดทางอาญา มันก็จะต้องพิสูจน์เจตนาให้มันชัดว่าอย่าไปใช้อำนาจตีความกฎหมายบังคับข่มขู่ประชาชนในวิกฤตแบบเนี้ย ซึ่งรัฐบาลต้องรีบทำจริงๆนะในภาวะวิกฤตเนี่ยนะผู้คนเดือดร้อนเนี่ยอย่าไปให้เขาคับข้องหมองใจอะไรเลย เนี่ยฮะ วันนี้หลายเรื่องนะครับที่มันเกิดการบานปลาย บางครั้งบางคราวนะครับควบคุมดูแลนะครับไม่ถึงและถึงณเวลาอย่างนี้ สำคัญเนี่ยนะมันจะต้องคำนึงถึงปากท้องความอดอยากควบคู่ไปกับการควบคุมโรคอย่างเข้มข้นให้มันขับเคลื่อนไปด้วยกันได้ นี่แหละมันถึงจะไปด้วยกันได้ ก็อย่างที่บอกกันเนี่ยอย่างที่เห็นกันนะ แต่ละมิตินะครับที่พูดที่คุยกัน วันนี้เขาบ่นกันเป็นทิวแถวไปหมด ว่าเขาเสียสิทธิ์นะครับไม่ได้รับเงินไม่ได้รับโอกาส นั่นเกิดจากระบบ ของทางรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลย วันดีคืนดีก็ไปแปลงอาชีพให้เขา จากแคดดี้ไปเป็นนักศึกษา จากแดนเซอร์ไปเป็นพ่อค้าแม่ขายเขางงไปหมด เงินเยียวยานะครับ AI บอกเป็นเกษตรกร ทั้งที่ก็เป็นพ่อค้าอย่างนั้น ส่วนแม่ค้าก็สุดงงนะครับ ระบบแจ้งเป็นเกษตรกรอดรับสิทธิ์ทั้งที่ชีวิตเนี่ยนะ เขาไม่เคย เป็นเกษตรกรอะไรเลยแล้วถามว่า AI นี่ไปทำอีท่าไหนแบบไหนมาเหรอ นี่ไง นี่คือการชวด ได้รับสิทธิ์นะครับในส่วนตรงนั้น หลังถูกตีความเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปหมด แล้วคนเขาตกงานเนี่ยเขาต้องการนะครับได้รับการช่วยเหลือการเยียวยาแต่วันนี้อด เพราะมาตรฐานนะครับ ของเจ้าหน้าที่รัฐนี่นะ ล้มเหลว แล้วถามว่าวันนี้ ประชาชนนี่มันเดือดร้อนกันขนาดไหน ผมพยายามนำเอามาเสนอทุกๆสาขาอาชีพมันมีผลกระทบหมดจะเล็กหรือจะน้อย จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เท่านั้นเอง และเมื่อมาตรการนะครับของการเยียวยาถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้ ทยานนะครับว่าจะบังคับใช้นะครับเท่านั้นเท่านี้แต่ในขณะเดียวกันคน20 กว่าล้านคนเนี่ย ถามว่านะครับจะคิดและก็จะทำวิธีไหนกัน เพราะวันนี้มันก็เนิ่นนานกันมาแล้ว อาชีพหลายๆคนนั่นนะ บางคนเปลี่ยนอาชีพไป บางคนก็ทำอะไรไม่ได้เลย อย่างพี่น้องชาวเชียงรายเป็นไง ทำในเรื่องของการเกษตร มีพืชผักนะครับที่จะส่ง ไปต่างประเทศในบ้านใกล้เรือนเคียงกัน อย่างทางภาคเหนือเชียงรายอย่างนั้นนะฮะ ด่านที่นั่นเนี่ยนะครับแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวประกาศห้ามนำเข้าพืชผักจากต่างประเทศเพื่อสกัดโควิด -19 นี่คือผลกระทบไง นี่คืออาชีพอะ แม้แต่กระทั่งไม่กี่วันเนี่ย อาชีพพี่น้องประชาชนนะครับที่เขาค้าขายนะครับในเรื่องของอาหารทะเล โดยเฉพาะกุ้งเนี่ยนะ ที่เขาจะต้องส่งนะครับตามร้านอาหาร แต่ในขณะเดียวกันร้านอาหารนี่นะมันปิดไปหมด มันปิดไปหมดนะครับออเดอร์ต่างๆเหล่านั้นนี่นะมันก็ต้องยุบไปหมดถูกต้องไหม ร้านอาหารปิดนะครับ พ่อครัวแม่ครัวเด็กเสิร์ฟนักดนตรีพังชิบหายไปปวงหมด ผู้ผลิตนะครับ วัตถุดิบ ไม่กี่วันนะครับออกมาขาย ในราคานะครับที่กลางๆไงนะ ราคาถูกๆเพื่ออะไรฮะแบ่งเบานะครับกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น นี่คือผลกระทบไงนี่มันคือลูกโซ่เลยนะนี่เขาถ้าพูดง่ายๆคือระบบนิเวศเสียไปหมดแล้ว เสียไปหมด ทุกอาชีพทั้งนั้นเนี่ย ไม่เห็นกันหรืออย่างไรผมถามจริงๆอะในสภาพที่คนในสังคมคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นกันหมด อย่างสาวที่ไลฟ์ทั้งน้ำตาเนี่ยนะขอความช่วยเหลือ บอกทั้งหมู่บ้านกำลังจะอดตาย โดนปิด เพราะโควิดนี่นะออกไปทำงานไม่ได้อย่างนั้น นี่คนที่อยู่ในสภาพแบบนี้ มันเกิดขึ้นแล้วมีเยอะแยะมากมายวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปไกลแล้วเอาแค่นอกพื้นที่หน่อยเดียวนี้ก็เสร็จแล้ว สาวใต้ฮะไลฟ์ Facebook ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ผมไม่เชื่อนะครับว่าท่านไม่รู้ผมไม่เชื่อว่าทีมงานนะครับของรัฐบาลนะครับจะไม่ได้ยิน นี่คือความเลวร้ายไง นี่คือความอดสูสังเวช เวทนา กับคนทุกคนที่รับผลกระทบกันอยู่ในเวลานี้ หลายคนนะครับคอมเมนต์นะครับมาถึงผม เกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้ เพียงถามอยู่อย่างเดียวว่าจะมีมาตรการอะไรที่พอจะดูแลเขาได้ พอจะจัดการแก้ไขปัญหาเขาได้ เขาไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องดีหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่ เอาแค่เขาอยู่ได้แก้ไขเฉพาะหน้าของเขาเท่านั้นเอง อย่าลืมที่ในสภาพแบบนี้ หากวันนี้ไม่แก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้ปัญหาใหญ่จะต้องตามมาแน่นอน ปัญหาใหญ่ตามมาแน่นอน วันนี้แม้แต่กระทั่งองค์กรเอกชน พ่อค้าแม่ขายผู้ที่เขา สามารถจะยืนอยู่ได้ บางคนถึงกับแลกเปลี่ยนนะครับช่วยเหลือกันไปเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเดินของมันไปได้ไง ไม่ให้มันล้มหายตายจากไป ไปดูสภาพนะครับของพี่น้องประชาชนทุกวันนี่นะมันเป็นยังไงกันบ้างไปดูบ้างสิมันหนักหนาสาหัสกันขนาดไหน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ